All New 1.9 ครับ รถตู้ทึบครับ โหลด สตัดงาน CNC ลงได้3นิ้วขึ้นได้3นิ้ว ตัดต่อเกลียวให้ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูทรงครับผม เสร็จแล้วครับ
กระปุกอะไรก็ได้หรอก
ตัดต่อเกลียวรวมมันน้ำมันกึ่งแก๊ส
กระปุกไอ้นั่นอ่ะไอ้
ถ้าเป็นสตัดตรงนี้ครับ มันจะติดนี่ครับ แต่ทีนี้เราเลื่อนนี้ลงมาครับ อันนี้ standard นี่ปรับโหลดลงครับ นี่ประมาณ2นิ้วครับ เดี๋ยวมาดูทรงตอนเสร็จครับผม เสร็จแล้วครับ เนี่ยครับ รอสวยๆยังลงได้อีกครับ ครับ3นิ้วรวมๆเฟืองยังเหลือ ลงได้อีกเป็นนิ้วครับผม สนใจติดต่อมาได้ครับ อู่สวัสดิ์โช๊คอัพจังหวัดสระแก้ว น่าจะไม่ลอยครับ เวลาบรรทุก สวยรอครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ